สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลี หลี วิญญาณ ความรักและความผูกพัน วันนี้ขอเสนอตอน สูตรเด็ดของสปันแบบ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง กด Subscribe และแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ในวันที่สวยงาม ณ ร้านคันตี้แครบ กลิ่นหอมหวนลอยออกมาจากแคปปี้เบอร์เกอร์ ในเตาร้อนๆ มันเป็นเบอร์เกอร์ที่เป็นสูตรพิเศษของร้านคันตี้แครบนั่นเอง ประกอบไปด้วยขนมปัง เนื้อย่าง และสูตรลับสีเหลืองๆคล้ายๆชีส ในตอนนี้เองที่พ่อครัวมือฉมังอย่างสปันแบบกำลังย่างเบอร์เกอร์ที่ว่านั้นอยู่ เขารำพึงในใจว่า วันนี้เป็นวันที่สวยงามอีกวันหนึ่ง ฉันชอบทำงานที่ร้านนี้มาก มีความสุขสุดๆ ในขณะที่สปันแบบกำลังปรุงอาหารอยู่นี่เอง ก็ปรากฏร่างของบางสิ่งที่สามารถลอดรูหน้าต่างเล็กๆเข้ามาพูดกับสปันแบบได้ มันคือมิสเตอร์ปลาหมึก มิสเตอร์ปลาหมึกทักกับสปันแบบว่า เร่งมือหน่อยใส่สูตรลับของนายเข้าไปอีกสิสปันแบบ ทุกคนกำลังรอสูตรลับของนายอยู่ ทุกคนต้องการอีกเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง สปันแบบก็ล้วงมือเข้าไปในร่างกายของตัวเอง ร่างกายที่เต็มไปด้วยรูตะปุ่มตะป่ำและขยับได้เมือกๆ เขาดึงบางสิ่งออกมา มันคือเนื้อข้างในร่างกายของเขานั่นเอง ที่แท้สูตรลับสีเหลืองๆคล้ายๆชีสที่ว่า มันคือเนื้อข้างในร่างกายของสปันแบบเอง มิสเตอร์ปลาหมึกเห็นดังนั้น จึงขยับหน้าเข้ามาหน้าเตาและดมกลิ่นของสูตรลับที่ว่า และพูดขึ้นมาว่า โอ้ กลิ่นของนายมันช่างสุดยอด มิสเตอร์ปลาหมึกดมกลิ่นสูตรลับเสร็จ ก็หันไปทางบุคคลหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามาในครัวพอดี นั่นก็คือมิสเตอร์ปูนั่นเอง มันดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะคุณปู มิสเตอร์ปลาหมึกคุยกับมิสเตอร์ปู ใช่ มันดีมากๆเลย พวกเราต้องการอีก ใส่สูตรลับของนายเข้าไปอีกสิสปันแบบ มิสเตอร์ปูกล่าวชื่นชมสปันแบบ และแล้วมิสเตอร์ปูก็เดินเข้ามาข้างๆตัวสปันแบบและพูดว่า เอาอีก เอาอีก ขออีก แค่นี้ไม่พอหรอก เมื่อพูดเสร็จ มิสเตอร์ปูก็ล้วงมือเข้าไปในตัวของสปันแบบจกเข้าไปในรู และก็ดึงเอาเนื้อข้างในตัวของสปันแบบออกมากิน และทั้งคู่ทั้งสปันแบบและมิสเตอร์ปูก็คางด้วยกันอย่างมีความสุข ว้าวว้าว มิสเตอร์ปลาหมึกเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปร่วมวง อย่าอร่อยกันเพียงสองคนสิ รอฉันด้วยคน อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้คนเดียว มิสเตอร์ปลาหมึกพูดเสร็จก็ร่วมมือกับมิสเตอร์ปู ลุมจกกินร่างกายของสปันแบบ อย่างอร่อยอร่อยและส่งเสียงครางด้วยความสุข ว้าวอร่อยจังกินอีกงองอ มิสเตอร์ปูและมิสเตอร์ปลาหมึกส่งเสียงอย่างอร่อยอร่อย พอพวกมันทั้งสองคนกินกันจนอิ่ม พวกมันก็บอกกับสปันแบบว่า พวกฉันอิ่มแล้ว นายจงนอนเป็นซากโสโครกอยู่ตรงนี้ต่อไปนะสปันแบบ แต่เมื่อไรที่พวกฉันหิวอีก พวกฉันจะกลับมากินเพิ่ม พูดเสร็จมิสเตอร์ปูและมิสเตอร์ปลาหมึกก็เดินจากไป ทิ้งให้สปันแบบนอนร่างกายแหว่งอยู่บนพื้นห้องครัว สปันแบบเองก็คิดในใจว่า สูตรลับของฉันทำให้พวกนายถึงใจใช่ไหมล่ะ สปันแบบภูมิใจในผลงานของตัวเองที่ทำให้ทุกคนมีความสุขได้ด้วยร่างกายของตน เนื่องจากสปันแบบเป็นฟองน้ำทะเลที่สามารถงอกร่างกายออกมาใหม่ได้ และรสชาติอร่อยอีกต่างหาก หลังจากนั้นสปันแบบก็ไปนั่งเกาะที่ขอบเตาและพูดขึ้นมาว่า ฉันรักงานนี้เหลือเกิน ต่อให้เอาอะไรมาแลก ฉันก็ไม่ยอมจะเสียงานนี้ไปตลอดกาล ทุกอย่างสวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบ และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลง